6 ข้อแนะนำการซื้อเครื่อง Machining Center ข้อ 1 ขนาดงานที่ต้องการจะทำใหญ่สุด กว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่ ข้อ 2 Spindle Speed เท่าไหร่ 15,000 12,000 หรือ 8,000 ปกติ ข้อ 3 ATC เอาเท่าไหร่ 16 24 32 60 ว่าไป Control Fanuc Mitsu หรือ Siemens อย่างน้อยก็ต้อง Fanuc Mitsu Siemens นะ จีนไต้หวันไม่แนะนำข้อ 5 Option Coolant to Spindle เอาไหม Shift Conveyor หรืองาน Mass Pallet Change Auto Pallet Change และข้อสุดท้ายข้อ 6 อย่างน้อยต้องดำเนินการมา 2 ปียื่นงบการเงินนะครับ ถึงจะเข้า leasing ได้ โอเค